Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game ว้าว <laughs> ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับในช่วงเวลาเย็นๆมืดๆแห่งนี้นะก็รู้สึกเหงาจิตใจจับจิตจับใจเลยนะเพราะว่าสัปดาห์นี้ไม่มีลีกให้ตีกันนะอ่ะสำหรับคนที่อยากตีลีกก็เติม วี ไอ พี นะครับเพราะว่าลีกก็ได้ไปเปิดอยู่ใน วี ไอ พี นะครับผมอ่าก็แย่งยิงเต่ากันเต่าน้ำเต่าน้ำอ่าชื่ออะไรไม่รู้อ่าไมเมียอะไรสักอย่าง <laughs> ถ้าผมรู้อ่ะจริงๆอ่ะถ้าเกิดตั้งใจตั้งตั้งใจอยากรู้มันมันก็รู้นะครับแต่ว่าไม่ได้อยากรู้ไงเพราะว่าเราไม่ได้ตีกันนะครับ <laughs> แต่คิดว่าอีกสักพักหนึ่งก็คงจะเปิดให้เราตีนะครับเอออาจจะเป็นสัปดาห์หน้าก็ได้ก็ยังไม่แน่นะเพราะว่ามันก็เป็นเต่าตัวใหม่เลยนะของ Jurassic World นะวงเล็บนะว่าตัวใหม่ของ Jurassic World นะถ้าเป็น Jurassic อ่า World อะไรนี่ตัวนี้มันมีแล้วนะครับ <laughs> อ่าก็อ่าไม่มีอะไรทำหรอกก็อ่าผมจะแนะนำนี่หน่อยก็แล้วกันนะครับก็ season pass ใหม่ก็มาแล้วนะครับเออ <laughs> ก็เป็นไดโนเสาร์ตัวใหม่อีกแล้ว ของ Jurassic World นะครับก็ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> อ่านไม่ออก <laughs> ชื่ออะไรอะ Dress Dress อ่า Desnatus เหรอน่าจะชื่อ Desnatus หรือเปล่านะเออมีสิทธิ์นะอ่ะถ้าใครรู้ยังไงฝากคอมเมนต์ด้วยว่าพี่อ่านถูกหรือเปล่าเดสนาทัศนะครับ <laughs> เออมันมีอะไรอะไรนะคอมซอฟนาทัศไอ้นี่เดสนาทัศนะครับ <laughs> น่าจะมาจากที่เดียวกันหรือเปล่าก็มีเปอร์เซ็นต์นะเป็นไปได้คนเจอคนเดียวกันแบบว่า <laughs> อ่ะก็ ผมยังเหลือแพ็กการแข่งขันอยู่หนึ่งแพ็คนะครับที่แบบว่าต้องตีให้ได้แล้ววันนี้เพราะว่าไม่มีอะไรเล่นเลยนะครับ เราจะหมดสนุกกับการที่ว่าไม่ได้ตีลีกไม่ได้นะครับเพราะว่า อ่าก็ยังมีแพ็กการแข่งขันอีกเยอะแยะไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยังมีชิงนู่นชิงนี่ชิงนั่นนะครับโอ้ไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียวกับเกมนี้ก็มีแพ็กรายวันมาให้เราเล่นอยู่เป็นประจำนะครับอ่ะไป DNA แดงกันซะหน่อยนะครับ ที่แบบค้านจะตีอยู่ก็เพราะว่าขี้เกียจจะตีอยู่เพราะว่าไดโนเสาร์ยังไม่ฟื้นดีนัก <laughs> มันยังไม่ฟื้นดีนักเท่าไหร่นะครับอ่าแต่ไม่เป็นไรผมว่าน่าจะสู้ได้แล้วล่ะมา มาลุยกันสักยกก็แล้วกันนะผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะสามยกนะครับ เออแย่แล้วสามยก <laughs> เอ้ยไม่เอาดีฝ่าเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับอืมไม่งั้นเดี๋ยวตายแน่ถ้าโดนกินเนื้อตัวนั้นเข้าไปนะครับ พันห้า พันหก <laughs> มีพันหกฟาเกือบพันเจ็ดเลยเหรอเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งผมคำนวณ damage ของตัวกินเนื้ออยู่นะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้ ไม่ได้นะตัวนี้ไม่ไหวนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง เอ่อไม่ได้จะโดนนกจิกตายนะครับต้องเอาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็เอาอ่านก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 สักตัวหนึ่ง โอ้ไม่ไหวเลยว่ะ มันไม่ได้เลยสักตัว <laughs> เอานกตัวนี้ไปนะครับอ่ะก็น่าจะไหวแล้วนะครับเลย มามาดูซิว่าผมจะชนะได้หรือเปล่า <laughs> ดูแววแล้วไม่น่าชนะเลยดูแววแววไม่ดีแววไม่อร่อยเลย <laughs> อ่าเอ้ยมันเริ่มก่อนด้วยอะไรวะเนี่ยชิบหายแล้ว โอ้ยตกใจจะจัดป้องกันสองยังไวผมนึกว่าผมเริ่มก่อนนะเนี่ยชิบหายแล้ว เอ้ยยังอยู่ได้ <laughs> ยังไม่ตายโอเคโอ้โหตกใจมากอ่ะเออมันโจมตีสอง โอ้โหตายแล้วแล้วเราตาหน้ามันมีสามอีก เออตาหน้ามันมีสาม ผมจะป้องกันหนึ่งป้องกันสอง หุย stack ตามหลังอ่ะโอ้โหตายแล้วเก็บ stack ยากมาก เพราะ stack เราตามหลังอ่ะโจมตีสองเหลือไม่หนึ่ง บ้าจะชัดอือหือ เอ่อตายแล้วอ่ะทำงี้นะครับ ถ้าอยากชนะต้องทำอย่างนี้นะครับ <laughs> ถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้เลยเอาสิมันมีสี่นะครับ โจมตีสี่โอ้ยลุงงี้ป้องกันสามที่ฟ้าอึซึมตายนะผม โอ้ชิบหายแล้วเดือดจะจัดเลย <laughs> เออแต่มันไม่มี stack นะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับแล้วก็เหลือไว้เพื่อนหมดเลยนะครับมาวัดกันตัวสุดท้ายนะครับตายซะอย่าอยู่เลยไม่นะ จระเข้ฟาดหางเฮ้ย วะ ซิลโมโนดอนนะครับมา โอ้โหแสดงว่าตัวนี้ผสมออกมาจากซิลโมแลกนะครับมา ตายแล้วผมอ่ากระเด็นนะเป็นหมื่นนะพลังโจมตีพลังโจมตีแม่งต้องพันเจ็ด <laughs> โหดไปไหนอะจะโหดไปไหนเออโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ ยังโชคดีนะที่มันไม่เหลือ stack เลยนะครับเออสี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบสี่ร้อยสามสิบผมรับได้สองทีนะครับ เอ่อป้องกันหนึ่งป้องกันสองแล้วเหลือไว้สองนะครับไปโค่นมันนะครับโอเคตายซะอย่าอยู่เลยตบก็ให้นี่นะนักตบลูกยางในตำนาน <laughs> โอ้ยสี่ร้อยสามสิบแปดนะผมคิดว่าสามสิบมาเลย <laughs> ยังไงฉันต้องชนะแกแล้วล่ะ อุ้ยตั้มไม่เป็นไรนะครับโดนไปตั้มหนึ่งเรียกว่าไม่สะเทือนเลยทีเดียวจัดการมันเลยไดโมโพดอน ฉันเอานายมาจัดการมันโดยเฉพาะนี่นะงับก็ให้เรียบร้อยไอ้แค่ตัวเท่าควายเอาชนะนกตัวน้อยไม่ได้ <laughs> อ่าไม่รู้มันใช้ตรรกะอะไรคิดนะเกมนี้นะครับเออแต่ว่าก็ธรรมดาป่ะปลาก็ไม่น่าชนะนกนะถ้าเอากันจริงๆนะ <laughs> มันไม่แน่เห็นไหมดูโมซาซอดิมันงาบทุกอย่างเลยแต่นั่นมันเป็นไดโนเสาร์น้ำป่ะอ่าโอ้โหเห็นตัวแรกแล้วสะเทือนใจจัดๆอ่ะดูนกตัวนี้ ดูเลือดมันก่อนสี่พันห้าเออผมจะต้องเอากินพืชสักตัวหนึ่งที่แบบว่านี่ต้องพอมีเลือดหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวโดนน้ำมันล้มนะมันเปลี่ยนน้ำมามันต้องมันต้องเปลี่ยนมาตัวแรกแหละอ่าเปลี่ยนมาตัวแรกผมจะเอานกจิกมันเลยนะเออผมต้องมีต้องใช้นกสองตัวเลยว่ะนี่ต้องใช้นกสองตัวเลยอ่ะเนี่ยเอาเพลาโดดอนไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็พอมันเปลี่ยนมาชึบเอานกล้มมัน แล้วนกผมตายก็ต้องเอานกไปอีกตัวหนึ่งมันล้มสองตัวเลย โอ้โหไอ้สี่พันห้านี่ผมจะล้มมันยังไงอะ ปัญหาใหญ่เลยเนี่ยสี่พันห้าเนี่ยตัวหลังไม่เท่าไหร่ว่ะโอเค <laughs> ต้องร้องอืออะไรวะเนี่ยโหแต่ต้องใช้ต้องใช้ล้มอ่ะ <laughs> ยังไงก็ต้องใช้นกล้มมันอะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ใบไม้ไปใช่ไหมอ่าอุ้ยแต่ใบไม้ล้มง่ายฝ่านะ แต่ damage ต้องพันหกเลยนะพันหกนี่ผมรับ damage ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าถ้าผมโค่นนกฝั่งนู้นได้ใช่ไหมอ่าพันหกก็จะเหลือแปดร้อย แปดร้อยผมยังรับ damage ได้สองทีนะ อืมอย่างนี้ดีฝ่าลุยเจ็ดแสนนะครับมา <laughs> เรียกว่าเหงาใจเลยมันเริ่มก่อนเปล่ามันเริ่มก่อนด้วยโอ้โหอะไรของมึงวะเนี่ย <laughs> โอ้ยไอ จี เอ็ม ตั้งแต่อัปเกรดมาใหม่นี่มึงทำอย่างงี้เหรอเออ ตายแล้วเออเราต้องป้องกันหมดเลย ถ้าไม่ป้องกันหมดเลยนี่ไม่ได้เลยอ่ะเจ็บเลยเนี่ยเจ็บในเออซึม ตาหน้ามันก็มี ตายแล้วแล้วมันไม่โจมตีผมด้วยมันมีสองใช่ไหมตาหน้ามันจะมีห้านะครับเก็บ stack ไว้ เอ้ย มันป้องกันสองอ่ะจิบหายแล้วมันมีสามมันโจมตีแน่ๆไม่โจมตีโอ้เจ้าจำสุดๆเออทำอย่างนี้นะชึบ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 โอ้โหคำนวณอย่างไวหัวสมองต้องไวมากตอนนี้ปรับอารมณ์ไม่ทันเลยอ่ะปกติแล้วเราโจมตีก่อนนะมันมีห้านะโจมผมแน่ๆโจมตีห้าโอ้โหดีแล้ว ได้หมด stack ไปนะครับโอเค เริ่มเป็นไปตามแผนแล้วนะครับ แต่ว่า <laughs> เอ้ยปัญหาตัวสุดท้ายนี่แหละจะไหวหรือเปล่านะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเอ้ยค่อยเหลือ stack เยอะหน่อยโอเค จัดการมันเพลาโลดอน จัดการได้แล้วไอ้คูลาซอรัส อืมจริงๆผมชอบมันมากเลยนะแต่มันเสือกไม่อยู่ฝั่งผม <laughs> ถ้ามันอยู่ฝั่งผมอ้าวอย่างนี้ก็ได้ดิอย่างนี้ก็ได้เลยอ่าทำอย่างนี้นะครับยังไงก็ต้องทำอย่างนี้ <laughs> ถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับเอาสิมันมีหกแล้วนะครับทีนี้มันต้องโจมตีผมสุดแม็กนะครับถึงจะล้มผมได้นะครับมา นานมันไม่โจมตีห้าแน่เพราะว่ามันตั้งใจเก็บ stack อย่างนี้เออผมตายเฮ้ยตะกี้ป้องกันห้าแล้วส่วนนี่ฝ่านะถ้าเอากันจริงๆนะครับ มา ยังไงก็ไหนๆละมาวัดใจกันตัวสุดท้ายนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่อุ้ยผมโจมตียันห้าเลยอะโจมตีห้านะครับแล้วก็ อืมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ะ อ่ มันจะเหลือเก้าร้อยก็ได้เก้าเก้าสิบแปดนะครับบวกค่า อาร์ ที แล้วผมอาจจะไม่รอดนะสภาพนี้ อ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสอง ป้องกันสามนี่ฝ่าเพื่อความชัวร์นะครับโอเค เดี๋ยวจะผิดพลาดแล้วแพ้ได้นะครับโอเค แปดร้อยโอ้โหนึกว่าจะถึงเก้าร้อยไม่ถึงเก้าร้อยว่ะ โอ้ยกลัวเยอะไปเอง แต่ไม่เป็นไรชนะแล้วซึม รอมันโจมตีอย่างเดียวนะครับเสร็จโก อ่าโจมตีให้หมดมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดแม็กตายซะอย่าอยู่เลยไม่นะไอ้บาเกเลียนเรียบร้อย <laughs> มาแล้วโว้ย อ่ะยกสองก็ผ่านไปไวอย่างโกหกนะครับผม <laughs> ยกสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะเข้าใกล้ DNA แดงนะโอ้โหผมเข้าใกล้อย่างเดียวมั้งดูสักลักษณะแล้ว <laughs> ไม่น่าไปต่อได้เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องเอาสุดแล้วอ่ะถ้าไม่เล่นสุดไม่ได้เลยนะครับดูจากลักษณะแล้วโอ้โหสามพันเก้า สี่พันสาม damage นี่ท่วมเลย มามาวัดใจกันนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ <laughs> มันเริ่มก่อนเอกตามสไตล์โอ้โหอะไรวะมันเริ่มก่อนตลอดเลย <laughs> นี่ถ้าเราเลือกตัวมาห่วยแตกนี่เรียกว่าตายทันทีนะครับอึซึมนะยังทนอยู่ได้นะครับ อ่าอีกทีขออีกทีขออีกทีชอบความรุนแรง <laughs> ชอบความรุนแรงมาเลยขออีกทีนึง เปลี่ยนตัวว่าเหลือหนึ่งนะครับโอเคเอ้ยมันเปลี่ยนนกลงมาว่ะอ่าอย่างนี้ก็ได้ตัวสิอันหน้าโจมตีหนึ่งนะครับ ซึมผมไม่เป็นไรนะครับอ่าผมยังผมยังรับ damage ได้ทีนึงนะ อ่าตาหน้ามันมีสามใช่ไหมมันมีสามผมจะป้องกันหนึ่งป้องกันสอง แล้วเหลือไว้หนึ่งอ๋อ <laughs> ตามสูตรนะครับตามสูตร <laughs> โดนแม่โจมตีหนึ่งว่ะโอ้โหเหลือไว้หนึ่งอีกใช้มันได้ไอ้คนนี้ อืม อันตรายแล้วไง <laughs> อันตรายมาก เอ่อถ้าผม ไม่ได้ผมตายไม่ได้พูดเลยผมยังไงผมตายไม่ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามเหลือไว้หนึ่งอะ นานป้องกันสองนะครับ มันมีสี่ <laughs> ยังไงผมตายไม่ได้ โจมตีสองเหลือสองอีกโอ้โหไอ้บ้านี่ เดือดมาก ผมมีห้าถ้าผมเปลี่ยนตัวมาผมมีแค่สี่โจมตีมันไม่ตายนะครับ เฮ้ยมีสิทธิ์นะมีสี่นะครับใส่ให้หมดแม็กเลยก็มีสิทธิ์นะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ใส่ให้หมดแม็กไม่เอาไว้แล้วตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะใส่ให้หมดแม็กนี่เรียบร้อยตายไปหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยมันเหลือ stack ไว้ตัวหลังหนึ่งด้วยชิบหายมันมีต้องห้าเนี่ย อุ้ยล้มยากเงินนะเนี่ยเอาแล้วไง ประเด็นเดือดเริ่มแล้วประเด็นเลือดเริ่มแล้วนะครับ โจมตีสองเหลือไว้สามอีก โจมตีสองเหลือไว้สาม ตายแล้ว จะทำยังไงดีวะเนี่ย <laughs> ตายแล้วทำยังไงดีถ้าผมโจมตีมันหมดเลยนี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว แล้วเก็บ stack ไว้ให้หมดนะครับมา <laughs> มาวัดจันใจกันมาริโอเน็ต มันมีหกว่ะ มันกะเก็บไว้ตัวหลังเต็มเหนียวโจมตีห้าเหลือไว้หนึ่งอีกโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น ตายแล้วโอ้โหผมโจมตีมันยันสามเลยเหรอ แต่ตัวหลัง damage ไม่เยอะเท่าไหร่อย่าไปกลัวนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับแล้วก็อุ้ยพันสองแน่ พันสองสองสองพันสี่ผมรับ damage ได้สองทีนะครับ ป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสาม สองพันสี่ยังไงก็ไม่ถึงสามพันสามแน่นอนมา นั่นเก็บไว้ตัวหลังจริงๆด้วยไม่นะเก็บไว้ตัวหลังใช่ไหมฉลาดนักไอ้บอทกบฏ <laughs> อะไรจะฉลาดขนาดนี้มีสามพันเก้าโอ้โหดูดีเหมือนกันนะเนี่ยมันมีพันสองนะผมมีพันหนึ่งมา โจมตีมาเลยโจมตีสี่นะครับอือหือผมยังอยู่โอเค แต่มันไม่น่ารอดแล้วตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> ตายซะกัดมัน ไม่นะ เรียบร้อย มาสโตดอนซอรัสพาผมชนะไปแล้วนะครับ <laughs> แหมดีนะที่คิดถูกนะครับก็ได้แล้วนะครับ เอส DNA นะครับอ่าตัวที่ผมอยากได้ก็คือคงจะเป็นอ่าไดเมโทดอนนะครับเปิด มีไหมไดเม โอ้คาโป อ้อยไม่ได้เลย <laughs> โอเคขอบใจมากแต่ว่าตัวอื่นก็ดีนะเอาไว้ บิดแดงบิดแดงได้หมดเลยนะครับอ่าอย่าเพิ่งแก้ได้ไหมอารมณ์ไม่ดี <laughs> อารมณ์ไม่ดีจะจัดอะแล้วไม่ได้ไดเมโทดอนนะโอ้โหเอ้ยมีอะไรผ่านเนี่ยนี่ไงมาได้ตรงนี้แล้วนะครับอื อ่ะได้สโคซูคัสกับไดเมโทดอนตรงนี้ไปแล้วนะอ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วมีลูกศรทำไมวะอ่ะผมก็ปะทะเดือด DNA แดงไปแล้วนะครับเออเป็นสามยกที่แบบว่าโอ้โหตึงจัดๆเลยเห็นไหมโดยเฉพาะยกสุดท้ายนะโหบอทนับวันมันยิ่งฉลาดมากแล้วแถมมันเริ่มก่อนด้วยนะครับไม่ธรรมดาอ่ะพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย